สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเข้าครัวกันนะคะ ก็เมนูของเราแกงกะทิเผ็ดไก่ ใส่หน่อไม้ แล้วก็ใส่ผักโขมนะคะ ก็วันนี้ก็ไปช็อปซุปเปอร์มาร์ทมาค่ะ เพราะว่าเราก็อยากจะทำอาหารอร่อยๆกินนะคะ วันนี้ก็ไปเจอผักโขมพอดีค่ะ อืม เลิศมากค่ะ ก็หยิบมาเลยค่ะ มันแบบว่าลดราคาพอดีค่ะ ก็ใส่กะทิลงไปหัวหอม แล้วก็ พริกแกงลงไปนะคะ เอาไปผัดให้มันแตกตัวนะคะ ให้มันหอมๆเลยค่ะ ใครชอบเผ็ดก็ใส่เยอะๆ ใครไม่ทานเผ็ดก็ใส่นิดนึงก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่คนชอบค่ะ ทีนี้ก็ผัด พริกแกงของเราเนี่ยค่ะ ให้มันแตกตัว ให้มันมีน้ำมันเยิ้มออกมานะคะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ก็ได้ที่แล้วนะคะ กำลังได้ที่ เสร็จแล้วเราก็ ใส่เนื้อไก่ลงไปนะคะ เอาไปผัดให้เนื้อไก่เรา สุก แล้วก็อย่า อย่าผัดนานนะคะ ให้มันสุกแล้วก็นุ่มค่ะ เพราะว่าเนื้อไก่ของเรามันเป็นเนื้อส่วนอกไก่นะคะ ไม่มีไขมัน เพราะว่าถ้าเราผัดนานๆเนี่ยเดี๋ยวเนื้อไก่มันจะแข็งนะคะ ก็ผัดให้มันนุ่ม เพราะว่าเราก็จะ ตุ๋นไปด้วย แล้วก็ ต้องใส่อะไรเยอะแยะมันก็เดี๋ยว เพื่อนๆคะก็ทำลองดูนะคะ เสร็จแล้วผัดไก่สุกเสร็จแล้วก็ใส่หน่อไม้ลงไปนะคะ เอาไปผัดเข้ากันค่ะ หน่อไม้ของเรานะคะ เป็นหน่อไม้กระป๋อง เอ่อ มันก็จะมีกลิ่นนิดนึง ให้เพื่อนๆนำหน่อไม้อะไปต้มก่อนนะคะ พอต้มเสร็จแล้วเราก็เอาไปล้างน้ำ แล้วก็ค่อยเอามาเสด็จเสด็จแล้วก็ค่อยเอามาผัดนะคะ เพราะว่าถ้าเอามาผัดเลย ทานไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นหน่อไม้กระป๋องนะคะ มันไม่สดนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่กะทิที่เหลือนะคะ ลงไปให้หมดเลยนะคะ เพื่อนๆ ลงไปให้หมดเลย เราก็จะได้น้ำแกงที่แบบว่า อื้อหือ ฉ่ำๆแบบ ตักใส่ข้าวเนี่ยไม่ต้องแพงเลยค่ะ อืม แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ก็วันนี้นะคะไปซุปเปอร์มาร์ทมาก็โอ้โห ผักเนี่ยมันก็ลดราคาเยอะนะคะ เพราะว่ามันหน้าร้อนเนาะ อืม กินฟักกินแตงอะไรมันก็เยอะแล้ว เออ ขอแกงใส่หน่อไม้แล้วก็ผักโขมบ้างมันจะเป็นยังไงเนาะ เออ นี่ก็ไม่เคยแกงนะคะ ก็เป็นครั้งแรกในชีวิตนะคะ เสร็จแล้วก็ปรุงน้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วก็น้ำปลาลงค่ะ ถ้าใครจะใส่คนอร์รสดีอะไรก็ได้นะคะ แต่ว่าใส่แค่นี้มันก็อร่อยแล้วค่ะ ก็ เอิ่ม อร่อยแล้วค่ะ ก็ไม่ต้องใส่อะไรเยอะนะคะ เพราะว่าพริกไทยของเรา ไม่ใช่ค่ะ พริกแกงของเราเขาก็เออเข้มข้นอยู่แล้ว เสร็จแล้วเราก็ค่อยๆใส่ผักโขมลงไปนะคะ เพื่อนๆ อย่าใส่เบิร์ดเดอร์ เดี๋ยวอันมันกระทะหน่อยเนาะ ค่อยๆใส่นะคะ เพราะว่าถ้าใส่หมดเนี่ยไม่มีที่ว่างค่ะ ให้มันยุบตัวซะก่อนแล้วค่อยใส่อีกนะคะ ผักโขมนะคะ มาดูเนาะหน้าตามันจะออกเป็นยังไง แต่ว่าเดียนก็ว่ามันจะแซ่บอยู่เด้อืม ค่อยๆใส่นะคะ เห็นไหมคะ พอเราใส่ไป เนี่ยมันก็ยุบลงนะคะ มันยุบตัวเร็ว แล้วก็มันไม่ได้เยอะนะคะ ผักโขมเนี่ย ถ้าซื้อซื้อมาก็ซื้อมันก็เขาขายเป็นถุงละกิโลนะคะ เออ ก็โอเคอยู่เนาะ อืม ค่ะ ก็เห็นไหม มันก็จะยุบตัวลงนะคะ ยุบตัวลง อันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะคะ ใครจะใส่แบบว่าบาซิลิคุม หรือว่าจะใส่ ผักหอมอะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่ของบ้านเรามีแค่นี้นะคะ ก็กินกันแค่นี้แกะชิมดูแล้วก็อร่อยอยู่เด้ ปัดทีนี้ก็ตักราดข้าว ใครจะห่อไปทำงานก็เชิญเลยค่ะ อุ้ยอร่อย